โอเคผมวันนี้ครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับกลับมาอยู่ผมช่อง Home Six อีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม T3 Arena กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในส่วนของวันนี้ครับผมก็จะไปเล่นในโหมด Playload นะผมนะอืมตั้งแต่โหลดมานี้ผมยังไม่ได้ไปเล่นในโหมด Playload เลยครับผมซึ่งกติกาของโหมด Playload นะครับก็คือพารถของเราแล้วผมไปถึงจุดหมายครับผมถ้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปครับผมนะอืมซึ่งตัวละครที่ผมจะนำไปเล่นในวันนี้ครับก็คือจาบารินะผมนะอืมตอนนั้นผมอ่านชื่อผิดนะผมตอนนั้นผมอ่านเป็นไวนะซึ่งมันเป็นชื่อของผู้เล่นนะผมนะอืมมันไม่ใช่ชื่อตัวละครครับมันเป็นชื่อของผู้เล่นนะอืมซึ่งตัวนี้ก็ชื่อจาบารินะผมนะอ่ามี skill ว่าผมในการกางโล่นะผมนะอืมกางโล่ในการแบบยังไงอะบังบังการโจมตีให้เพื่อนนะผมนะอ่าแล้วก็ ulti นะผมจะเป็นการหมุนลูกข่างสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูครับผมนะอ่าสำหรับจาบาริผมก็จะเป็นในส่วนของแทงค์นะผมนะสำหรับจาบาริครับจะเป็นในส่วนของแทงค์ครับโอเคผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมนะครับมาโอเคครับผมแล้วก็อยู่ในเกมแล้วครับนี่ครับผมก็คือรถของเราครับนี่นะอืมนี่ผมต้องวิ่งไปตามทางนะครับเราต้องทำการยิงฝ่ายตรงข้ามนะผมอืมอุ้ยอุ้ยโอ้ยเก็บเก็บเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดโอเคกันเลยเพื่อนสวยเพื่อนนะนี่ครับก็คือประโยชน์ของการเอาแท้งมาครับมาครับศัตรูดูไงเพื่อนยิงโอเคสวยคูดาวโล่แป๊บโอเคให้เพื่อนยิงไปนะให้เพื่อนยิงไปเราก็คอยบังกระสุนให้เขาแล้วครับอุ้ยเด้งเด้งโอเคครับผมเพื่อนยิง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 แทงแล้วแทงแล้วโอเคโอเคครับผมสวยมาครับคอยคอยรับกระสุน กลางโลแล้วอุ้ย โอเค กลาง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 โลอยู่กลางโลยิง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  สวยเพื่อนโอเค นี่ครับจะถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียว นิดเดียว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  ไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอมยิงไม่เข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ โอเคสวยอุ้ย โอเคครับผมถึงนะถึงที่หมายนะ นี่ผมผลประโยชน์ ของการเอาตัวแท้งมาผมเอามากันนะอ่าเอามารับกระสุนนะครับผมนะอืม มาครับอีกสักรอบครับผม <coughs> มาครับมา พร้อมลุยเสมอครับมาครับผม นำเลยครับ เพื่อนอย่าแยกดิ ฝั่งนู้นมีนั่นด้วยนะ ไอ้ที่ให้ตัวครับตัวให้ตัวนะ อุ้ย โอ้โหมีสไนคุมเชิงโอ้จบเลยมีสไนคุมเชิงข้างบนครับ เป็นเรื่องไงมีสไนคุม มาครับผม มีสไนคุมนะ มาดิมา อุ๊บ กลางโล โอเคสวย สวยครับสวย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  ฝั่งนู้นมีสไนอยู่นะ อุ้ยโอ้โหโดนปั้นเบเบด มาผม สี่สี่ต่อสี่เจ็ด ได้ไหมเพื่อน แบ็กหน่อยเดี๋ยวบังให้ เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้ บังแล้วบังบังบังแล้วบังแล้ว สวยเพื่อน ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงไปยิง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  โอเคเดี๋ยวผมวิ่งหาเลือดก่อน ไม่มีเลือด มาไอตัวสไนข้างบน ยิงมาดิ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  มาดิมามาดิมา เออสวยกัน กลางโล่กลางโล่กัน เพื่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปหาเลือดก่อนจะตายแล้ว โอเคผมได้เลือดไปแล้ว ยิงไปเพื่อนยิงไปยิงยิงยิงไปเถอะยิงซุ่มๆไปนะนี่ทั้งหลัง มาดิ ปั่นไปเบส โอ้ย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  โอเคผมโหวุดวิดนะวุดวิดวุดวิดวุดวิด มาผมรอบที่สาม มาผมไป เพื่อนวิ่งติด อุ้ยโอ้โห ยิงเลยเพื่อนยิงยิงยิงสวย ต้องอย่างนั้น มาครับ คอย บังกระสุนให้เพื่อนเหมือนเดิมนะ โอ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยโอ้โหตายจนได้ <laughs> ไม่ทันนะ <laughs> มาผมอีกสองวิหนึ่งวิมาต้องรีบไปช่วยเพื่อนเล่าผมต้องรีบไปช่วยเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราก็ ห้าวเกิน ยิงดิยิงยิงยิง อื้อหือ อ้าว <laughs> ตายกันหมดแล้ว อันติฟรีไปเลยนะ เสียอันติฟรีไป เพื่อนมานี้ โอเคกันแล้ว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  สวยเพื่อน สวยเพื่อนสวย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  <laughs> นี่เดี๋ยวก็เป็นทีมนะ มาผม มาครึ่งทางแล้ว โอเค สวยครับสวยนะ เพื่อนเพื่อนไม่ไม่บังให้ โอเค เออ สวย ผมไม่ค่อยได้ยิงเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ยิงเลย กันเพื่อนอย่างเดียวนะ ให้เพื่อนเขายิงไปครับ แล้วก็กันไปนะ อืม บางทีก็ช่วยยิงบ้าง เออ สวย จะถึงแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โห จะถึงเส้นชัยนะ เพื่อนนี่บู๊แรกเลยนะ โอเค หมดตี้วันเนี้ย มาครับผม เฮ้ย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  <laughs> ตายไปก่อน <laughs> เสียติอีกแล้ว โอเคครับผม โอ้โห ไงครับ เข้าเส้นชัยไปแล้วครับผมนะ ถึงที่หมายเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ให้เพื่อนยิงมาแล้ว เราก็คอยกางโล่กันให้เพื่อนนะครับ นะ กดไลค์หน่อย อ้าว <laughs> โอเคครับ ช่างมัน โอเค โอเคผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโหมด Payload นะผมนะ ผมว่ามันก็สนุกดีครับผมนะ อืม ผมเล่นเป็นแทงค์ผมก็สนุกนะครับผมคอยกันนะเพื่อนนะ เออ มันต้องยิงนะผมนะ สบายๆครับ ให้เพื่อนยิงมาแล้วผมก็กันไปครับนะ งานแค่นี้ครับผมนะ อืม ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ถ้าใคร ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ซึ่งคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับ